สพฐ.พัฒนาทักษะด้านการตรวจสอบภายในสำหรับผู้ตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รุ่นที่ 2 วันที่ 11 มีนาคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะด้านการตรวจสอบภายในสำหรับผู้ตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 11-13 มีนาคม 2567 โดยมีนางสาวปฐมาเทียนเนียม ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบภายในสพฐ.พร้อมด้วยผู้อำนวยการและผู้ตรวจสอบภายในของสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งสิ้น 214 คน เข้าร่วมการอบรมณโรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานครสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาความรู้ทักษะด้านการตรวจสอบภายในจากวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ รวมถึงมีความเข้าใจแนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สามารถปฏิบัติงานตามภารกิจที่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และมาตรฐานการตรวจสอบภายใน ที่กระทรวงการคลังกำหนด อาทิ ข้อสังเกตการตรวจสอบ ด้านการปฏิบัติงานตามกฎหมาย การควบคุมการปฏิบัติงาน และการตรวจสอบรายงานการเงินการบัญชีในระบบ New GFMIS ไทย ให้แก่ผู้ตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่ เลขาธิการกพฐ.กล่าวว่าผู้ตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นหน่วยงานสำคัญต่อการบริหารงานสพฐ.และเขตพื้นที่ เป็นหน่วยงานที่สอบทานการทำงานของทุกกลุ่มงานโรงเรียน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน และเป็นหน่วยงานที่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่องค์กรภายนอก รับประกันความโปร่งใสตรวจสอบได้ขององค์กร ดังนั้นขอให้นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องรวดเร็ว ประโยชน์ประหยัด ทำงานด้วยความโปร่งใสมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ และคาดหวังว่าจะได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นำไปพัฒนางานในเขตพื้นที่ของตนเองต่อไป